เกลียดกูอยู่นั่นแหละแต่ก็ดูกูจังเลย ปัญหาไม่อยู่ที่กูเลยอีดอกถ้าเกลียดกูนะปัญหาอยู่ที่มึงแล้วค่ะ เป็นต้นตอของปัญหาแล้วค่ะมึงน่ะ ออกไปก่อนเลยค่ะ เกลียดใครอย่าดูค่ะอีดอก
ไปทำอะไรมา ทำไมถึงอ้วนจัง
ก็แดกไงคะ แดกเข้าไปมันก็เลยอ้วน ที่บ้านมึงเติมลมแล้วอ้วนได้เหรอ
Dominating.
โค้ชครับแนะนำวิธีการเดินเกมให้ผมหน่อยครับ
ไหนๆมีตัวไหนบ้างล่ะเลี้ยงหน้ากันมาเลย
ผมก่อนเลยครับโค้ช
บางนัดเหรอคนแรกก็เฮียเลยนะทีมนี้มึงไปอยู่กองหลังคอยเป็นแนวรับอารมณ์ดีพลิกลิ้นไปมาโกหกเก่งแฟนจับไม่เคยได้ต่อให้เขามีหลักฐานแต่มึงมีหลักแถยังไงก็ทะลวงไปไม่พ้น
ผมขอตำแหน่งดีๆเลยนะโค้ช
ไอ้เงินมึงไปอยู่ปีกขวารับบอลดีแต่รับความจริงไม่ค่อยได้ชอบรับหน้าคุยกับใครก็ใจร้อนบางคนก็แค่หมาหยอกไก่เสือกเข้าใจลงไปเล่นรอเพื่อนส่งบอลไปให้พอได้แล้วก็วิ่งออกนอกสนามไปเลย
แต่ละคนภาระทีมมันต้องผม
ไอ้เจ้ล่ะโอ้โหมึงนี่กองหน้าเหมาะมากทำประตูเก่งคุยตอนเช้าเข้าห้องสาวตอนเย็นกลุ่มเดียวกันก็คุยครับโดยที่ผู้หญิงไม่รู้เลยว่าเป็นผู้ชายคนเดียวกันเน้นเก็บแต้มไม่เน้นเก็บตังค์
ผมครับโค้ชเช็ดแค่ผู้ลือเลือก
ไอ้เหี้ยเชื่อไปเป็นกองเชียร์นั่งบนอัฒจันทร์พอชวนไปไหนไม่เคยไปติดบ้านยิ่งกว่าผู้ป่วยที่นอนติดเตียงอากงกูอายุแปดสิบกว่าจะมีออกไปเจอหมอมึงนี่ป่วยจะตายห่าจะจะกินพาราแล้วนอนต่อ
ตำแหน่งไหนยังขาดเอาผมไปเสริมเลยครับโค้ช
ไอ้เต้ไปเป็นแพทย์สนามเวลาเล่นไม่ได้ครองบอลไม่พอยังไม่ได้ครองใจเขาอีกแพ้ครั้งเดียวเฮือดนานกว่าชาวบ้านนี่โสดมาจะเจ็ดปีแล้วยังไม่พร้อมอีกรอรักษาเพื่อนไปยาวๆ
ทีนี้ก็เหลือผมสินะไพ่ตายของมวลมนุษยชาติ
ไอ้ไม้มึงไปเล่นสำรองลงสนามทีชิบหายกันไปหมดจะกรรมการทีมตรงข้ามคนดูไล่แทงหมดไม่สนกีใครได้ใบแดงทุกนัดงัดหมดทุกรุ่นได้เปิดฤดูกาลหน้ากูจะขายมึงไปลีกอื่นไอ้นรก
ขอบคุณโค้ชมากๆครับสำหรับวันนี้
ยังยังเหลือมึงไอ้สัตว์ฟ้องมึงจะหนีไปไหน
ไว้ชีวิตผมเถอะ
ไปเป็นกองกลางดูแลทีมดีทั้งหน้าและหลัง support เพื่อนแฟนครอบครัวดีหมดไร้ที่ติไม่เคยมีนอกใจไม่ใช้อารมณ์สายเปย์ทุ่มเทให้กับแฟ นพ่วงตำแหน่งกัปตันไปด้วยเลย
ขอบคุณครับผมรักโค้ช
Killing spree! Killing spree! Killing spree!